หนูวินหัว แล้วหมางานเหมาหนูวินหัวหมดแล้วอ่ะ
ผ่อนข้าวทำงานหมอทำงาน
เอาทำงานเหมาทำยังไงน้องหญิง
โอ้ย
รายวันสิ
หวาน <laughs>
เด็กจ้างเลยนะกลับบ้านไปนอน
เหมาก็จิ๊บจิ๊บจิ๊บเอาไปหมด
อันนี้มันหน้าค่ะ มันหน้าสี่เดือน
มัน
พรุ่งนี้ พร้อมส่งค่ะ
ความส่งถึงที่
ฮะ
ปลูกมันหน้าจนได้ออกรถพ่วงพี่น้องเอ้ย
การมันจับยาก
นะ
สิบไร่
พ่วงล้อ คุณน่ะเอาให้พ่อเฮ็ดเบิ่งดูลูกอืม
โอ้เอาเอาดินขึ้นไปห้องมาหินมันเนาะ
<laughs>
โอ้ยจะมาเก็บในก็ดิงเอ้ย
แล้วถุงมือให้ลูกสาวหลา
โอ้หนูยกไม่เป็น หนูไม่เคยยกของหนัก
เออ มันหนักบ่ได้ได้ยกบ่ขึ้น เอาผู้ดีผู้ดี มันนาอายุสี่เดือน โอ้ได้การพี่น้องเอ้ยเอ็ดสิบไร่กองเจงเพ่งพู้นนะ เบิ่งว่ามันสิได้จักตัน
รอลุ้นกัน
อืม
เห็นไหมขาหนูมัน
คาดว่าเท่าไหร่อ้าย
ฮะ
คาดว่าเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบ
ผลผลิตเฮาปีนี้เศร้าตันบ่
เอายกขึ้นมา
เปลี่ยนจากนาเป็นมัน ปลูกมันเอามันออกแหละปลูกมันออกแล้วก็ปลูกข้าวต่อพี่น้องเอ้ยได้ ประโยชน์สองต่อเลย
เอาอะไรละสองตันฮะ คิดเลย คิดว่า
ไม่ไม่บ่คิดว่ามันสิได้หลายปานนี้หั้นนะน้องมาเห็นต้นต้นมันยังเทื่อยังเพียงหัวเข่าเฮาก็มีเนาะเออ
เพียงเดียวเพียงเดียวผมหัวดี
ฮะ
ให้ใหญ่ๆน่ะ ว่ามันสิบ่ได้หัวเลยน่ะ งัดขึ้นมายังมีแต่หลุน
โอ้
หัวดึงๆอดิน
น้องว่าเป็นน้ำพันธุ์มันบ่จัก พันธุ์ พันธุ์เฮามันหลายบ่จักพันธุ์มันหัวหลายบ่จักหัวดกบ่จัก
โลกเนาะ
พันธุ์หยังนี่อ้าย
นับเบิ่งไอ้ได้ยี่สิบเก้าหัว
อ้ายพันธุ์แหนมหักบ่ พันธุ์หยังนี่แหนมหักบ่
ไปห้องแปดนี่
โอ้โอ้อย่านั่นลูกลงมาเร็วๆค่ะอย่าขึ้นไปเหยียบอย่ามันแตกลูกมันมันอ่อน
แม่
อายุแค่สี่เดือนเอง
ทำไมไม่เอาหกปีไปเลย
หกปีไปได้เราเอามันออกแล้วก็ปลูกข้าวต่อแล้วนี่
เอาเหรอ
เราอย่าปล่อยให้พื้นที่ว่าง
ก็มันปีนะมันสิตกคนละสามสิบโลพอดี
พี่ขวัญนี่พี่ขวัญเคย
วายขันมันปีก็สุดยอดแล้วมันงามปานนี่เสือ
แม่แต่หนูลืมเพลงแล้ว
ขนาดสี่เดือนหัวขนาดสี่เดือนหัวยังซ้ำนี่แม่นบ่
สี่เดือนสี่เดือนสิบชั่วโมง
ขันมันปีสิซ้ำได้โหนะ
อืมซ้ำขวดเอ็มร้อย
อืมทั้งใหญ่ทั้งยาว
มันเป็นของฝรั่งบ่
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะ จังมันรอถือใจ พร้อมส่งค่ะมื้อนี้เอาขึ้นลำรถซะก่อนลำรถมื้ออื่นออกแต่เช้าตีสี่ค่ะฮะออกพวกนึงบ่ มันมีไผรับซื้ออยู่บ่คำนี่ เอาสู่เขาสู่เขา ธุรกิจครอบครัว
ไม่สู้รถหันษาเลย
เอาหัวได้ถามว่าได้เอาขี้ดิน
มันยังหนักตื้ม
บ่ <laughs> น่าตื้มกันบ่
ไปเล่นไปฟังอยากไปเล่นอยากไปเล่น
โอ้
ไงน้องเลย
เสือกันยาวกับบ่นุ่ง เสือกันยาวบ่นุ่งแบะ
หาหลัง
เราเสียงนะ ไปเล่นกันเลย
อ้าว
นี่ดูนะ
พนักงาน
มาแม่ลูกไปไปลูกไป
เร็ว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 พนักงานพวกคุณรับเหมาอ่ะ
<laughs> ไปเร็วๆไปรับเหมาเร็วๆรับเหมาใส่กระตาเลย
โอ้ค่าจ้างห้าสิบ
นั่นล่ะนั่นล่ะไปไป
เอาตังค์มาให้หนูด้วย
เอ็ดเอ็ดคืองานเหมาแน่ไปเร็วๆอืมช่วยกันลูก
เอาตังค์มาให้หนูด้วยนะคะ
ยี่สิบเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ธุรกิจครอบครัวเรานะลำมันอยู่ประมาณซ้ำนั่นแหละค่ะมันหน้าสี่เดือน
เล็กๆนะ ฮะ
เอาไว้ปลูกอันนี้ค่ะ
น้อยแต่ให้นายเก็บขึ้นมาหมดแล้ว
เอาไว้ปลูกต่อเป็นใน
หนูด้วยหนูไปไม่ได้
มันปีต่อเลย ให้ฝนลงซะก่อน
จะไปหาพี่หนู พี่หนูมาแล้ว
อะไรมัน
เอาเบิดหั่นเลย
แต่มาหมด
เยอะตะกายอีก
ก็เบิดด้วยแหละห้าหกอันตื้อนึงค่ะ
หนึ่งสอง
เก็บเก็บเก็บเสื้อน้ำกันนั่นก็ได้นะลูก
หกอันตัวนึงดูค่ะ
ห้า มีเหลือหนึ่งอัน
คือนึงค่าดูกมันบ่เท่า
หมดแล้ว
หกอันได้ละเก่งเขาอยู่เถียงกันบ่
มีหนึ่งอันอีกหนึ่งอันหายจะต้องไปหาก่อน
นี่นะ อีกอันหนึ่ง
ไม่มี ไม่มี
มีแผลกัน
เดี๋ยวพ่นสู่ตายค่ะ
คอนเซลรถให้คักแล้วเนาะก็ไปยังคือบ่พากันคอนเซลรถโลด
พอเลยแม่มันวุ่นวายเอาจังสิแหละมันเป็นหัวหน่อยมันเป็นหัวใหญ่
ปึ๊บแล้วคอนคอนคอนตัวน่ะ
ฮะเสียเวลา
ก้อนได้ไปก็ไปนะ
เพื่อตังค์เอาได้หมด <laughs> เพื่อตังค์ โอเค ไม่พูดอับต้องไม่ได้ พูด
อะไรเอามาสิ โอ้เดี๋ยวโม่บังไป
ช่วงราคาลงแล้ว เนาะสามบาทกว่าเนาะ บาทกินเลยก็อือ
ใหญ่มากเลยอ่ะ มันคือหมักโบ
โอ้คนนี้
ให้หน่อยจ้าเด้อลูกเด้อ
คือมัน
หน่อยกับมัน เอาแม่
อืมหน่อยกับมันยายพรวะ
มัน
เอาผู้รับเหมา เนาะเก่งผู้รับเหมา
นี่ไง
การกระดิ่งเงินแหละไปโรงเรียนนะ
ยี่สิบ
น้อยเกินไป พี่หลังก็เก็บใส่กันก็ได้ เก็บใส่คนเดียว ไม่เหลียวไปมองใคร อันของเห็นเขาผมไหม
ดูหัวพี่น้องดูหัว ช่วงตรงป่ายที่พูดคุณคุณ
คนเดียวไม่เหลียวมอง
มึง
โอ้มีความสุขไหมน้องไปอยู่ต่างประเทศมา มาอยู่บ้านนอกเรามีความสุขไหม
แม่จ๋าอยากกลับกรุงเทพอยากไปอยู่ซิตี้ที่ทันสมัย
<laughs>
น้องก็ไม่ถูก
อืม ขนตาสิเปื้อนอยู่บ่น้อบัดนี้ขนตาสิหลุดอยู่บ่น้อบัดนี้นะ
ตามห้อยมา
อืม
ถุงมือหมดหรือยัง
ถุงมืออยู่สวยบุญนี่
นี่ค่ะ
ถุงมือเก่านะคะ
เออ
บ่มีเลยครับบ่มี
บ่เขาเก่าที่ว่าหัวมันเอ้ยขาดอยู่
นะ
อยู่
จะบ่ซื้อ
พี่พรก็ไม่ซื้อ
สิบบาทก็เลยซื้อจะพอ
เออ
ห้าบาทหนึ่งฉันต้องตัด
โอ้ยบ่ซื้อมาทันหลายๆ
โอ้ ทำไมไม่ซื้อมาล่ะ
กำลังตัดหา
ซื้อหลายๆมา
ไม่ได้จะซื้อไม่
ทำไมไม่ซื้อมา
หัวใหญ่มากค่ะ
ได้จะซื้อมา มีเน็ตบ่นี่ไม่ใช่เติมเน็ตไฟไฟบ่ล่ะมื้อแรงค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยชอบ
หัวน้อยๆแน่ๆก็เอาเลยเด้อเธอเด้อ
สี่นอนอยู่
ยายพรว่าน้อยก็มันเด้
ลองดู
ไม่สิก้นออกมาเธอละบาทเฮ็ดได้
ได้เหมือนจะมา น้องมา
สองมือไหลสองมือไหล
อืม
จะมาทำไมล่ะถ้าหนูไม่มา
มันทั้งหมดเด้อค่ะนะมันทั้งหมดเลย
ตั้ง
มาแม่สามีเอ้ย มาซอยอ้าย
เขาเขียน
เฮ็ดเร็วๆลูกน่ะเอาใส่เร็วๆ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดว่าเอื้อยขนาดป่ะฮะ เอื้อยน่ะคือเป็นเกิดพ่อ